สวัสดีค่ะ พบกับเราในรายการ เรารู้โลกรู้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิกฤตการณ์ที่ประเทศใกล้มหาสมุทรแปซิฟิกกำลังประสบพบเจออยู่นะคะ ทางด้านฝั่งตะวันออกกำลังประสบกับปัญหาภัยแล้งอย่างมาก ดินแตกทำให้ไม่สามารถปลูกพืชทางการเกษตรได้ค่ะทำให้ชาวบ้านส่วนมากได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราจะมาดูสถานการณ์จริงในประเทศไทยที่นักข่าวได้ไปลงพื้นที่กันมานะคะ ในวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ ผู้ประสบภัยได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ได้รับผลกระทบมากค่ะ ปลูกพืชอะไรก็ไม่ขึ้น น้ำขาดแคลนมาก แบบไม่มีน้ำกักเก็บไว้ใช้เลย ชาวบ้านก็มาแบบ พูดให้ฟังว่าแบบไม่มีน้ำใช้กันเลย เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ก็แบบไม่รอดเพราะว่าไม่มีน้ำเลี้ยงค่ะ
และในทางฝั่งตะวันตกนะคะ ตอนนี้กำลังประสบกับปัญหาฝนตกหนักจนทำให้บางพื้นที่เกิดน้ำท่วมค่ะ จากคลิปนี้จะเห็นน้ำขึ้นสูงมาก แต่รถก็ยังสัญจรได้อย่างปกติค่ะ แต่พืชผลทางการเกษตรนั้นเกิดความเสียหายเป็นอย่างมากค่ะ ผู้คนไม่สามารถออกจากบ้านได้ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ เราจะมาดูสถานการณ์จริง จากทางฝั่งตะวัน ตกกันนะคะ จากวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ ผู้ประสบภัยได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ฝนตกค่ะ น้ำก็เยอะด้วย ปกติในเขตพื้นที่นี้ มีฝนตกตลอดอยู่แล้ว แต่รอบนี้เพราะเกิดปรากฏการณ์ฝนมันนิ่งมากกว่าเดิม ตกหนักกว่าเดิม น้ำก็ท่วม ทรัพย์สินในบ้านก็เสียหาย ไก่ก็ตาย สัตว์ที่มาจากน้ำก็กินไก่ตายหมดเลยค่ะ
เราจะมาถามผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ ขอเชิญ ดร.สุภราดา มาให้ความรู้และไขข้อสงสัยเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ตอนนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ในสภาวะปกติ บริเวณเส้นศูนย์สูตรของมหาสมุทรแปซิฟิกจะมีลมค้าที่พัดไปด้านทิศตะวันตกอยู่เสมอ น้ำผิวหน้ามหาสมุทรซึ่งมีอุณหภูมิสูงไหลไปยังชายฝั่งด้านตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก จึงทำให้พื้นน้ำบริเวณนี้มีอุณหภูมิและความชื้นสูง เกิดฝนฟ้าคะนอง ในขณะที่ชายฝั่งด้านตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก น้ำชั้นล่างซึ่งมีอุณหภูมิต่ำและมีสารอาหารสูงยกตัวขึ้นมาแทนที่ ทำให้ชายฝั่งด้านตะวันออกของมหาสมุทร มีความอุดมสมบูรณ์และสัตว์น้ำชุกชุม เมื่อลมค้าอ่อนกำลัง ทำให้น้ำอุ่นบริเวณผิวหน้ามหาสมุทรถูกพัดไปยังชายฝั่งด้านตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกได้น้อยลง ทำให้น้ำบริเวณนี้มีอุณหภูมิต่ำกว่าปกติ เกิดความแห้งแล้งมากขึ้น ในขณะที่บริเวณชายฝั่งด้านตะวันออก มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ ทำให้ปริมาณน้ำฝนมากขึ้น จนทำให้มีโอกาสเกิดน้ำท่วมและดินถล่มมากขึ้น เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเอลนีโญค่ะ ในทางกลับกัน ลมค้าที่มีกำลังแรงกว่าปกติทำให้น้ำอุ่นที่บริเวณผิวหน้าถูกพัดไปยังชายฝั่งด้านตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกได้มากขึ้น จึงมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ ทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่ม ในขณะที่บริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก น้ำชั้นล่างมีการยกตัวได้มากขึ้น ทำให้บริเวณนี้มีน้ำที่อุณหภูมิต่ำกว่าปกติ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเรียกว่าลานีญาค่ะ
ขอขอบคุณดรสุภรดาที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ ในวันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ นี้ผู้ประสบภัยได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ได้รับผลกระทบมากเลยค่ะ พอดี
สวัสดีค่ะ พบกับเราในรายการโลกรู้เรารู้
มหาสมุทรแปซิฟิกจะมีลมค้าที่พัดไปทางทิศตะวันตกอยู่เสมอ น้ำผิวหน้ามหาสมุทร